เรื่องเล่าคืนนี้อยู่ผมครับเสือซัลโวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเดียวด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีเรื่องเล่าคืนนี้กับส่วนที่น่าสนใจ 1 คู่นะครับในศึกนะครับ Copa del Rey สเปนนะครับคู่ระหว่างนะครับราซิ่งซานตานเดร์ครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับเจ้าบ้านอย่างราซิ่งซานตานเดร์นะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับในศึกเซกุนด้าครับแต่ว่าในส่วนของบาร์เซโลนาตอนนี้ก็ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับหลังอันดับที่ 1 ของตารางในศึกลาลิกาสเปนนะครับและดูจากภาพรวมแล้วนะครับมองว่าด้วยคุณภาพนักเตะแล้วก็ด้วยสถิติที่เจอกันมานะครับแล้วก็ด้วย5เกมล่าสุดของบาร์เซโลนามองว่าดูเหนือกว่าทางด้านของเจ้าบ้านชัดเจนครับผมว่าในคำนี้เงื่อนไขบังคับให้บาร์เซโลนาต้องบุกมาเก็บใช้ได้อย่างน้อยๆ 1-2 ประตูนะครับถึงจะได้เฮนะครับ3ประตูถึงจะได้เฮเต็มมองว่าในคำวันนี้ครับบาร์เซโลนาจะบุกมาถล่มทางด้านของราซิ่งซานตานเดร์ได้แน่นอนครับเลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับแล้วใครครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับสามารถเข้าได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีคำอธิบายอยู่หรือว่าแอดมาที่ ss63 ครับที่บ้านเขียวเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ